สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมมีคัน เรียกว่าเป็นงาน stream ก็ว่าได้นะครับคัน UL มาแนะนำพี่ๆอีกแล้วนะครับพร้อมกับโปรโมชั่นนะครับคันตัวนี้มีไม่เยอะนะครับพี่ๆครับวันนี้ก็เลยเอามาแนะนำให้กับพี่ๆที่ชื่นชอบงาน stream นะครับตกปลากระสูบหรือว่าปลาสนากระสูบน้ำไหลนะครับ ก็ วันนี้นะครับมีจำนวนจำกัดนะครับเอามาจัดโปรโมชั่นนะครับคันตัวนี้นะครับเป็นความยาวที่6ฟุต2นะครับ weight เหยื่อเนี่ยนะครับให้มา5กรัมนะครับ max 5กรัม นะครับตัวนี้สายที่ให้มานะครับก็ 1.5 ถึง 5 ปอนด์นะครับตัวนี้ ด้ามก๊อกเนี่ยนะครับเป็นก๊อกสวยๆเลยนะครับก๊อกเนี่ยเป็นก๊อกสวยมากๆนะครับ นี่นะครับก๊อกสวยมากๆ ข้อควรระวังนะครับข้อควรระวังสำหรับงาน stream แบบนี้นะครับก็คือช่วง release เนี่ยอันนี้เป็นเนื้อไม้ นะครับเป็นเนื้อไม้เลยเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เราใส่กับรอก spinning นะครับ แนะนำว่า ให้ใส่ยางรองขารอกที่ตัวรอกนะครับไม่งั้นนะครับตัว release เนี่ยนะครับมันไม่ได้มีตัวพลาสติก รองเลยนะครับทำให้อาจจะ ถลอกกับขารอกได้นะครับกัดขารอกได้ นี่นะครับ ก็แนะนำใส่กับรอกเบอร์1,000หรือเบอร์500ก็ได้ นะครับเนี่ยเป็นงานเนื้อไม้เลยนะครับบางทีอาจจะกัดนะครับขารอกให้เป็นรอยได้ นะครับในนี้ ลองใส่ให้ดูก่อนนะครับเอาแบบไม่แน่นมากนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ไม่แน่นมากก๊อกแท้นะครับเนี่ยก๊อกแท้นะครับ ตัวนี้สวยมากๆนะครับ คันเนี่ยเป็นคันกาไฟไกด์ฟูจิด้วยนะครับตัวนี้เป็นอาคาไนท์เมื่อก่อนเนี่ยขาย 2,000 กว่าบาทวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับเหลือเพียง 1,990 บาทนะครับตัวนี้ 1,990 บาท พร้อมส่งนะครับ 1,990 บาทพร้อมส่งไกด์ฟูจิอาคาไนท์ขาเดียวนะครับนี่ คัน UL นะครับแบสแซซินนะครับ แบสแซซินนี่นะครับ นี่เป็นคัน spinning อย่างเดียวนะครับพี่ๆตัวนี้ เป็นคัน spinning อย่างเดียวนะครับ ที่เห็นอยู่ นะครับ นี่นะครับความยาวอยู่แค่นี้เองนะครับช่วงท้าย ตีพวกปลากระสูบน้ำไหลนะครับตีปลาสนากตกปลาสนากนะครับกระสูบน้ำไหลแถวนครนายกแม่น้ำปิงนะครับ คันเนี่ยสวยมากๆเป็นคัน2ท่อนช่วงต่อจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับพี่ๆจะตกใจว่าเอ๊ะทำไม นะครับมันเสียบไม่สนิทนะครับอันนี้เป็นงานโชว์คันกาไฟของเขา นะครับตัวนี้เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับเป็นงานโชว์ เขาเรียกว่าโชว์กาไฟอะครับช่วงต่อจะต่อไม่สนิทนะครับไม่ต้องตกใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมคันต่อไม่สนิทนะครับตีน้อย นี่เอาให้เห็นกันเลยไกด์มีด้วยกันทั้งหมดนะครับไกด์มีด้วยกันทั้งหมด2 3 4 5 6 7 8 ตัวนะครับรวม top ด้วย นะครับคันเนี่ยนะครับไม่ย้วยนะครับตัวนี้คันนะไม่ย้วยนะครับถ้าเป็นรอกเบอร์500ก็ใส่สาย PE 0.4 0.6 นะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับสวยๆเลย ก็เอามาแนะนำให้กับพี่ๆที่ชื่นชอบกับงานตกปลากระสูบงานเล็กๆนะครับเอาไปใช้กันในราคาพิเศษนะครับตัวนี้เมื่อก่อนขายกัน 2,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้ วันนี้จัดโปรโมชั่นนะครับคันคุณภาพดีๆอย่างนี้นะครับ6ฟุต2 2ท่อนนะครับ weight 1.5 ถึง 5 ปอนด์นะครับ weight เหยื่อเนี่ย max ถึง 5 กรัมนะครับก็ตีพวก spoon นะครับ อย่างเงี้ยเนี่ยนะครับเนี่ย micro spoon นะครับ ตกเนี่ยครับ micro spoon 3 กรัมนะครับอย่างเงี้ย นี่นะครับ micro spoon 3 กรัมนะครับ 3.5 กรัม 4 กรัม นะครับ ก็เอาไปใช้กันนะครับตัวนี้ อันนี้ก็เอามาแนะนำกันนะครับ 1,990 บาทรวมนะครับค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ไกด์ฟูจินะครับด้ามก๊อกแท้ๆสวยๆนะครับ6ฟุต2 2ท่อนพกพาสะดวกนะครับ นี่เราไว้หลังรถได้สบายๆเลยนะครับ นี่ เอาให้เห็นเลยสวยๆเลยนะครับ พี่ๆที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับกับคัน UL นะครับงาน stream นะครับตกปลากระสูบตกปลาสนากนะครับตัวนี้ นะครับราคาโปรโมชั่นนะครับพิเศษสุดๆเลยคันอย่างเดียวนะครับตัวรอกเนี่ยเอามานะครับจับคู่ให้เห็นนะครับเฉยๆนะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมาครับสวัสดีครับ